พันได้ตั้งชื่อให้เพิ่นนะ บักลาสิซื้อหยังเนาะ สวัสดีค่ะมื้อนี้เรามาพบกับป้าตันเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ จากช่องพุทธเกษตร Homdin Channel เนาะค่ะ มื้อนี้เรากำลังสิพาน้องวัวน้องควายไปกินหญ้าอยู่ห้วยเนาะค่ะ ค่ะ เขาก็เกี่ยวอะเนาะค่ะเนาะหน้าห้วยกับหน้าคลองหน้าสวนบักพร้าวเฮาเนี่ยค่ะ แต่ว่าวัวควายยังเอาลงมาทันใดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราต้องเอาฟางก่อนเนาะค่ะเนาะ เราบ่ทันได้อัดเฟืองเนาะค่ะเนาะ เราก็เลยต้องมาเลี้ยงอยู่ห้วยคือเก่าเอาหญ้ามาให้กินค่ะ หาหญ้ามาให้กินคือเก่าเนาะค่ะนั่นก็คือลูกงัวน้อย เพิ่นออกใหม่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นอยากมาในเขาเพิ่นแล่นในเขาก็เลยเอาเพิ่นมานำเนาะค่ะ ค่ะเอาไปแต่แววแล้วห่อนแล้วเนาะค่ะ แล้วก็ต้องไปตากเขาอีกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปเร็ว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  ค่ะ ก็มาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะก็ห่อนละซ้ายแล้วเนาะค่ะ ไปแต่แววเร็ว รีบเข้า ลุงบาสเพิ่นเอาหญ้าไปถาแล้วเนาะค่ะ ไปเลยจ้าไปเลย ส่วนโตโตคือกะ สอบหยอกเข้าไปในทางเขาก็บ่อยากเล่นน้ำเนาะค่ะเขาก็ เอาหัว ดันเข้าไปเรื่อยๆ โตโตก็ได้นี่แต่แววเอ้ย ปะมันแหงหอนปะขอยางเด้อ ไปไปไป หอนแห้งมือนี่แดดแจ่มเลยค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศท้องฟ้า แจ่มแห้งเนาะค่ะเนาะแดดสีหอนแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบ่อากาศเพิ่นบ่เย็นแล้ว อ่ายามคืนเพิ่นเย็นอยู่ค่ะแต่ยามเย็นเพิ่นบ่เย็นแล้วแดดเพิ่นจัดเนาะค่ะเนาะแดดแห้งเนาะค่ะเนาะ ค่ะก็สิหอนแน่เนาะค่ะ งัวหน่อยเพิ่นก็ย่างเตาะแตะเตาะแตะยังบ่ได้ตั้งชื่อเนาะค่ะเนาะ ว่าเพิ่นสิให้เพิ่นซื้อหยังเพิ่นก็ย่างต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมเพิ่นก็เมื่อยอ่ะเอาเร็วๆพอย่างเร็ว เพิ่นแล่นในกุนเขาแล้วเพิ่นก็เมื่อย แล้วก็เพิ่นก็ย่างต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมแล้วลูกงัวหน่อยค่ะ ไป เร็วเร็วเร็วเอาแต่แววก็บ่มีแห้งหยังกันบ่แต่แววมันห่อนแม่นว่าแต่แววปะรีบไปเร็วสิได้ไปนอนน้ำเนาะแต่แววเนาะ ไป เป็นหยังอีหลาขี้ขานยางมันห่อนบ่ อีหลาขี้ขานยางโอ้ไปไปสิไก่หอดแล้วแหละไป เร็ว นี่บ่น้องงัวเขาไปหอยไก่ล่ะ แต่แววท่านหอดใส่อยู่ ไปไปไป ค่ะ เดี๋ยวปะตันเอางัวมาไว้สวนละ ก็สิกลับไป ตากเขาเนาะค่ะ ตากเขาบ่ทันได้ตากอยู่ มาหาหญ้าให้น้องวัวน้องควายก่อนค่ะ บาย อ้าวหอดหวยแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะบรรยากาศน้ำห้วย ลดลงแห้งแล้วค่ะลดลงเรื่อยๆลดลงแห้ง ก็แห้งไปเรื่อยเนาะค่ะเมื่อมีฝนเติมมากก็แห้งไปเรื่อยเนาะค่ะ ก็สิเข้าหน้าแล้งแล้วก็สิฮ้อนแล้วล่ะประเทศนี้ บาย แต้วแววเพิ่นก็ห่อนเพิ่นก็ยัง เอ้ยเอ้ยว่ามีแห้งยางว่าแต้วแววเอ้ย ไปไปไปรีบรีบไป เร็วเข้า ยางนี่จากกันเด้อ แลนเด้อแลนเลย ไปไป สุดน้องวัวเพิ่นก็หอนไก่เนาะค่ะเนาะ ไปไปไป เอาแต่แววเร็ว บ่มีแห้งยางล่ะบ่มันหอนเนาะแต่แววเนาะ ไป ไปไปเร็วๆค่ะ ยางมาท่านน้องงัวเลยน้องแต่แววนี่ น้องงัวเพิ่นฝ่าวแห้งหลาย เพิ่นหอดสวนแล้วบางโตค่ะ แล้วแต่น้องแต่แววนี่แหละขี้ขานยาง มาได้นอนหนามบ่ เห็นละแต่แววเอ้ยเอาเร็วๆเขา มาแต่แวะข้างทาง คุณแม่ไปหอดไก่เลยเด้ ไปเร็ว หนูสิแลนมาแลนเร็วเร็วเขาเพิ่นเกิดไปหอดไก่แล้วเร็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 ว แต่แววเพิ่นก็หอน เพิ่นก็หอนเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ลงน้ำก่อนสิกินหญ้าเนาะค่ะเนาะ ลุงบัดเอาหญ้ามาไว้ให้ละค่ะคนละกองละกองเนาะค่ะเนาะค่ะ แต่แต่แววเพิ่นต้องลงน้ำก่อนเพราะว่าอากาศมันหอนเนาะค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยลงเลิกเลยต้นน้อยๆขึ้นลงเลิกแท้ หิวน้ำเนาะค่ะเนาะ อ้าวขึ้นมาแล้วจ้า ไป กินน้ำอิ่มบ่นี่เห็นเอื้อยเขาขึ้นก็ขึ้นมาน้ำเขา หืม อ้าว ไป นี่ค่ะ ยางมามันหอนเนาะค่ะเนาะอากาศหอนแห้ง ค่ะ แต่กินหญ้าคนละกองละกองเลยนะคะ ก็อยู่นี่ไปก่อนยังลงทงบ่ทันได้ลงหน้าบ่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราต้องอัดเฟืองก่อนเพื่อจังสิเอาเพิ่นลงหน้า ไปแจ๋วไปหากินหญ้าเร็ว หาน้อยพี่หวงลูก น้อยก็สิหวงลูกกิน ค่ะ มามามา แต่เอาไว้พอก็สอบกินก็เอื่อยเพิ่นเนาะค่ะพอก็ไปกินไม่เอื่อยเพิ่นเนาะค่ะ เอาสิพามาเบิ่งว่าหน่อยออกไหมเนาะค่ะ ยังภายในต่างซื้อเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มันก็ออกเลยไล่มือนะคะแต่ว่า ภายในต่างซื้อให้เพิ่นนะ อืม บางรายสิซื้อหยังเนาะนะ ประกาศสิ แบบว่าจับเพิ่นบ่ค่อยได้เพิ่นสิแค่ มาเบิ่งจำได้บ่น่ะ โอ้คือคือจังซี่เด้อ นะ เพิ่นบ่ค่อยคุ้นเนาะค่ะเนาะ <laughs> แล้วอีกหน่อยก็คุ้นเนาะค่ะ นี่ค่ะ แล่นเร็วปันยังเลยกระต่ายหน่อย สิซื้อให้กระต่ายบ่ แล่นเร็วแห้งว่าจะอยู่ขอกเพิ่นบ่อยู่เนาะค่ะ เพิ่นแล่นในกลุ่นเขาเลยค่ะนี่ค่ะ ไหนไปเบิ่งกาแฟกับโตโต้สินี่ครอบครัวเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แม่เพิ่นซื้อขาวอายเพิ่นซื้อโตโต้น้องเพิ่นซื้อกาแฟเนาะค่ะเนาะ นี่ น้องเพิ่นซื้อกาแฟ พันธุ์บุเซอร์เนาะค่ะเนาะ อายเพิ่นโตโต้พันธุ์เชอรี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ มักเล่นขี้เล่นมักกินขนมเลยค่ะน้องกาแฟน่ะ กินหญ้ากินหญ้า โตโต้ ค่ะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะค่ะ สิเขาไปตากเขาเนาะค่ะค่ะก่อนจบคลิปเนาะค่ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะช่องของเราค่ะพุทธเกษตรHomdin Channel ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะ